เมื่อต้องย้ายไปอยู่บ้านใหม่ช่วยน้องปรับตัวอย่างไรดี สวัสดีค่ะเจ้าของสัตว์เลี้ยงทุกท่านวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆสำหรับคุณเจ้าของที่กำลังจะย้ายบ้านและกังวลว่าน้องๆสี่ขาจะปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่ได้อย่างไร การย้ายบ้านเป็นเรื่องใหญ่สำหรับทั้งคนและสัตว์เลี้ยงค่ะเพราะน้องๆอาจจะรู้สึกสับสน วิตกกังวล หรือเครียดได้จึงต้องช่วยให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่สุดค่ะ
เราจึง
ก่อนย้ายบ้าน หนึ่ง สร้างความคุ้นเคย หากเป็นไปได้ลองพาน้องไปสำรวจบ้านใหม่ล่วงหน้าได้กลิ่น
ให้เขา
ได้เดินเล่นทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมสอง
สอง
เตรียมของใช้จำเป็น เตรียมชามอาหาร น้ำ ของเล่นโปรด ที่นอน หรือผ้าห่มที่มีกลิ่นคุ้นเคยไว้ให้พร้อมเพื่อให้เขารู้สึกเหมือนมีบ้านอยู่กับตัว
พร้อม
สาม ปรึกษาสัตวแพทย์ หากน้องมีประวัติเครียดง่ายหรือป่วยอยู่แล้วปรึกษาสัตวแพทย์เพื่อขอคำแนะนำเพิ่มเติมยาคลายเครียดอ่อนๆก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ
การ หรือ
วันย้ายบ้านหนึ่ง
หนึ่ง
จัดพื้นที่ปลอดภัยพื้นที่เล็กๆในบ้านใหม่ที่เงียบสงบ
เตรียม
ปลอดภัย และมีของใช้คุ้นเคยของน้องวางอยู่ พยายามอย่าเพิ่งให้เขาสำรวจทั่วทั้งบ้านในทันทีสอง
สอง
พาเดินเล่นก่อน หากเป็นสุนัขการพาออกไปเดินเล่นเล็กน้อยก่อนเข้าบ้านใหม่ช่วยลดพลังงานและผ่อนคลายความเครียดได้สาม
ใหม่ ได้
ปล่อยให้น้องสำรวจบ้านใหม่ด้วยตัวเอง ไม่ต้องบังคับ หากเขายังหลบซ่อนก็ปล่อยให้เขาอยู่กับพื้นที่ปลอดภัยไปก่อน การปรับตัวใช้เวลาค่ะ บางตัวอาจจะใช้เวลาไม่กี่วัน บางตัวอาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์ สิ่งสำคัญคือความอดทนและความเข้าใจจากคุณเจ้าของค่ะ พวกเราเข้าใจดีว่าสัตว์เลี้ยงคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเตรียมตัวที่ดีจะช่วยให้น้องๆของเรา
การ
สามารถปรับตัวเข้ากับบ้านใหม่ได้อย่างมีความสุขและปลอดภัยค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยงหรือการทำธุรกิจโรงแรมสัตว์เลี้ยง อย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ